สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภาพแทรกนะครับ ให้มีลักษณะเป็นเงา หรือว่าแสงที่เรืองแสงนะครับ ในลักษณะแบบนี้ครับ ก่อนไปชมคลิปการขอประชาสัมพันธ์ครับ ช่อง Jub Studio ครับมีระบบสมัครสมาชิกครับ เพื่อนๆสามารถจะกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือลิงก์ที่ใต้คลิปเพื่อสมัครสมาชิก เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำคลิปของผมครับโดยขั้นต่ำในการสมัครครับ35 บาท เชิญชวนเพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะครับต่อไปเราเข้าไปชมการทำคลิปได้เลยครับต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับก่อนอื่นครับเราลองเอาภาพที่เป็น background มาก่อนครับเดี๋ยวผมจะลองเอาภาพตัวที่เป็นที่ผมบรรยายนะครับในลักษณะ แบบนี้นะครับ ระหว่างที่ผมผู้บรรยายนะครับ ผมต้องการให้มันมีภาพนะครับ ขึ้นมาแทรกด้านบนครับ เป็นภาพเหมือนภาพ insert ที่ โชว์ขึ้นมานะครับ วิธีการทำนะครับ โดยปกติแล้วก็ต้องกด insert video track เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับเราก็จะลากภาพนะครับที่ต้องการจะแทรกนะครับ สมมติว่าผมจะต้องการแทรกภาพผู้หญิงนะครับ เป็นภาพที่ระหว่างคำบรรยายของผมนะครับ แทรกเข้าไปเนี่ย ผมก็ลากมาไว้ด้านบนเลยนะครับ ด้านบนนี้ แล้วเมื่อลากมานะครับ ภาพผู้หญิงนะครับ มันก็จะขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะครับ ก็ต้องทำการให้ภาพนะครับไปอยู่มุมขอบนะครับ เราอาจจะใช้วิธีการนะครับ ตรง Event Pan Crop นี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการย่อภาพนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าของผมก็จะไม่ใช้วิธีนี้นะครับ โดยปกติผมก็จะใช้ Video Effect ครับ โดยผมจะไปที่ Video Effect ครับ เราก็ไปเลือก Effect นะครับที่ชื่อว่า Picture in Picture นะครับตรงนี้นะครับ สมมติเราต้องการเอาภาพผู้หญิงครับมาอยู่ทางมุมบนด้านขวานะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับตัวนี้นะครับ upper right นะครับ ลากลงไปใส่นะครับ จะทำให้ตอนนี้ภาพผู้หญิงนะครับมาแทรกมาอยู่ตรงมุมขวานะครับ แล้วก็จัดนะครับ หรือว่าขยายขนาดได้ตามที่เราชอบไปเลยนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับที่เราจะทำได้นะครับ สมมุติเราต้องการให้ภาพนะครับ มันมีมิตินะครับ โดยเป็นแบบ drop shadow นะครับขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่เป็นแสงเงานิดหน่อยนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้นะครับ เราไปที่ Video Effect เหมือนกันครับ ให้เราไปเลือก Effect ตัวนี้นะครับ เราไปเลือก Effect ที่ชื่อว่า Layer Dimensionality ครับ เมื่อเราเลือกตัวนี้นะครับ เราก็ดูนะครับในลักษณะเอฟเฟกที่เรามีนะครับ ว่ามันมีแบบไหนบ้างนะครับ เราจะลองเลือกมาสักตัวครับ เราจะลองเอาเป็น Drop Shadow ครับ ก็ลากมาครับ เอามาใส่ไว้ด้านบนครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าภาพที่เอามาแทรกนะครับ มันจะมีเหมือนมีมิติขึ้นมานะครับ คือมีแสงเงาครับ เพิ่มขึ้นมาครับ ซึ่งเรามาดูตรง preset เนี่ยนะครับ preset ตรงนี้ก็สามารถจะเลือกได้นะครับ ว่าจะต้องการเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ลองเลือกเลื่อนไปดูนะครับ จะมีหลายแบบที่สามารถทำได้ครับ เลือกได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการจะเลือก preset ครับ เราก็มาปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ปรับเป็นที่ ตัว default ก่อนครับ ตัว default นี่ก็จะยังไม่มีอะไรนะครับ เราลองดูนะครับ จะมี option ให้เลือกครับ อันแรกก็คือ shadow ครับ ตัว shadow นี้ก็คือเป็นตัวที่เป็นแสงเงาด้านล่างครับ ให้ภาพมันลอยนูนมาครับ แล้วก็ปรับตรง type นะครับ ให้เป็นมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ ก็มี drop กับ inner นะครับ ถ้า drop ก็คือเป็นตัวที่เป็นแสงเงาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาปรับความสูงของเงานะครับ นี่ครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ปรับความเบลอของเงาได้ครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับ opacity นะครับ เป็นความใสของเงานะครับ ด้านหลังก็ได้นะครับ โดย option นี้ครับ นอกจาก drop นะครับ ก็จะมี inner นะครับ แสงเงามันก็จะเข้ามาอยู่ด้านในครับ ลองดูนะครับ นี่ครับ จะเป็นด้านในนี้ครับ ก็เลือกปรับได้นะครับ option นะครับ เดี๋ยวเราปิดไปก่อนครับ เรามาดู option ต่อไปนะครับ option ต่อไปนะครับ glow ครับ ตัว glow นะครับก็จะทำให้แสงนะครับ มันอยู่รอบๆนะครับ โดยเราปรับตรง type นี้ก่อนนะครับ เราปรับเป็น outer ก่อนครับ เมื่อ outer ครับจะเห็นว่าจะมีแสงขอบฟุ้งนะครับ ที่เป็นแสงที่เรืองแสงออกมานะครับ เป็นสีแดงครับ ตามสีที่เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกว่าจะเอาแสงที่มันออกมาสว่างรอบนอกครับ มากหรือน้อยก็เลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกนะครับ จะเป็น outer inner ครับก็เป็นแสงที่มันอยู่ด้านในครับ อันต่อไปครับ ถ้าเลือกตัว edge นะครับ จะเป็นแสงที่ฟุ้งมันขอบนะครับ ก็คือตามขอบเนี้ยเป็นฟุ้งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเลือก dual นะครับ ก็คือเป็นการฟุ้งที่รวมกันระหว่าง outer และ inner นะครับ ฟุ้งออกมาข้างนอกและข้างในครับ ก็เลือกได้นะครับ ซึ่งถ้าเลือก dual นะครับ ก็สามารถจะปรับแสงได้นะครับ สีด้านบนครับก็เป็นสีด้านในแล้วก็สีด้านนอกครับ เป็นเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินสีแดงครับ แล้วก็เลือกสีไปได้เลยนะครับ ด้านในเราอยากเป็นออกเป็นสีเขียวก็ปรับได้ตามที่เราต้องการอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนนะครับ ดู option ต่อไปนะครับ emboss ครับ emboss นี่เป็นการใส่ขอบนูนครับของภาพนะครับ ลองดูนะครับ ก็จะมีลองปรับ option เลือกดูนะครับตัวนี้ ซึ่งพอถ้าปรับลองปรับนะครับ ลองปรับตรง foreground นะครับ จะเห็นว่าเหมือนมันเป็นปุ่มที่นูนขึ้นมานะครับ ดูขอบนะครับ ลักษณะขอบจะนูนออกมานะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าปรับ background นะครับ จะก็เป็นขอบนูนครับ เลือกได้ลองเล่นดูนะครับ มันจะเป็นการปรับเหมือนลักษณะขอบนูนทั้งหมดนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับภาพที่ออกมาเป็นปุ่มนะครับ เป็นแบบนูนๆนะครับ ก็ลองปรับ option ดูครับ มี option หลายอันที่ให้เลือกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ ต่อมานะครับก็คือ foreground opacity ครับ ก็คือรูปด้านหน้าครับ ต้องการจะให้ใสหรือจะให้เข้มยังไงครับ ก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ และอันสุดท้ายครับ light location นะครับ ก็เป็นการจัดลักษณะแสงที่สะท้อนเข้าหานะครับ ว่าจะเอาเข้ามุมไหนครับ เรามาปรับตรง ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้ครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ลักษณะนะครับ เป็นภาพ insert ที่มีมิตินะครับขึ้นมาเวลาเราพูดนะครับ ในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราทำรูป insert ก็จะดูมีลักษณะที่สวยงามขึ้นครับ ดีกว่าเป็นแบนๆนะครับ เป็นกรอบขึ้นมาอย่างนี้ครับ ซึ่งเวลาตอนเกิดนะครับ เพื่อนก็สามารถจะใช้ในการ fade ได้นะครับ อย่างเช่นทำ fade แบบนี้นะครับ เวลารูปมาครับก็ให้ fade ขึ้นแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ตอนลงนะครับ ก็ ให้ fade ออกก็ได้ครับในลักษณะแบบนี้ครับ ทำได้ครับ หรือว่าจะใช้พวก transition ต่างๆ มาผสมในการเกิดของภาพก็ได้นะครับ ก็ลองลากใส่มาครับ ตรงนี้ครับ เราลองเลือกเล่นดูนะครับ นี่ครับ ก็ทำให้ดูแบบมีลูกเล่นครับ ให้มันเคลื่อนไหวได้สวยงามขึ้นนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้นะครับ ทั้งที่เป็นภาพนิ่งครับ ส่วนภาพเคลื่อนไหวครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ ลากมาเหมือนกันครับ ทำใส่เอฟเฟกต์นะครับ เราจะทำการก๊อปนะครับ วิธีการก๊อปนะครับ เมื่อเราลากมานะครับ เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรทีละอันนะครับ แล้วก็กดนี่ครับ กด Copy มานะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ วางโดยวิธีการนะครับ Paste Event Attribute นะครับ ตรงนี้ครับ ก็วางลงไปนะครับดูนะครับ มันก็จะได้อย่างนี้เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย วันนี้ก็เป็นการสอนครับวิธีการทำภาพ insert ในวิดีโอของเรานะครับ ให้มีลักษณะมีมิติครับ มีลูกเล่นแสงเงานะครับ ให้เพื่อนได้รับทราบครับสำหรับวันนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ